สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกๆท่านครับ ครับมื้อนี้ช่วงแลงๆครับ ทางช่องเฮาเดินทางมาอยู่ที่วัดปู่ สี่สิบ ครับ เพื่อพา เอฟ ซี มาตามแนวทางตัวเลขครับ คลิปที่แล้วเฮาได้ไปแล้วครับ ชุดบนนะครับมื้อนี้มาเอาชุดล่างนะครับ ฝากตอน เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี เข้ามาแล้วครับ มักชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องครับ อ่ะที่สำคัญครับ เอฟ ซี อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อครับ เอฟ ซี สิบ่ได้พลาดข่าวสารจากทางช่องนะครับ เอ่อเวลาทางช่องเฮาอัปเดตคลิปใหม่ๆลงนะครับ เอฟ ซี ก็สิบ่พลาดข่าวสารจากทางช่องครับ อ่าครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับ เข้าไปกราบนมัสการปู่ สี่สิบ พร้อมๆกันเลยครับ
กราบนมัสการค่ะปู่
กราบนมัสการครับปู่
เจริญพร
ค่ะ
ครับ
มื้อนั้นได้เลขบนไปแล้ว มื้อนี้มาเอาเลขล่างค่ะปู่
เมื่อนั้นเลขล่างอย่างนั้น
<laughs> เหลือเลขล่างเลยค่ะ
ครับ
เมื่อเมื่อเมื่อนั้นได้เลขบนมา
ครับ
อันนี้เลขบนว่าท่านได้ปล่อยให้กับเจ้า
ครับ
<laughs>
เอาเป็นล่างแล้วกัน
เลขบนว่าอะไรปล่อยแต่ว่ามื้อนั้นได้เลขบนไปแล้วนะคะ
มันบ่ทันได้เขียน
โอ
อันนี้เป็นสูตรใหม่
้ สูตรใหม่บ่ค่ะปู่
แนวทางสูตรใหม่
สูตรใหม่
มันจะเป็นมันจะเป็นงวดที่ยี่สิบเก้านี่นะ
ครับ
นี่สูตรเต็ม
อ๋อครับ
มีหลักสิบหลักหน่วยให้พร้อม
สูตรเต็ม หลักสิบหลักหน่วย
ครับ
อันนี้เฮาเขียนตัวใหญ่ๆตัวเน้นมันนะ
ค่ะ
ครับปู่
แต่ตัวเน้นก็บ่ได้ได้หลุดหรอกแต่ว่าบัดถ้าเจ้า
อ๋อ
สิบเจ็ดกับศูนย์
อันนี้ตัวน้อยๆนี่คือ
บ่มักตัวเฮาเน้น นั่นล่ะสูตรเต็มแม่นหลักสิบหลักสิบเต็ม
ชุดเต็มบ่ค่ะปู่โอ้ค่ะ
หลักหลักสิบชุดเต็ม
แม่น
หลักหน่วยได้ศูนย์เจ็ดเก้า ชุดเต็มก็สิมีศูนย์หนึ่งเจ็ดแปดเก้า
นี่ล่ะหลักหน่วย
เป็นสูตรใหม่ที่เอากลับมาใส่ใหม่แม่นบ่ปู่เคยเฮ็ดมาแล้ว
มันมันสูตรสูตรเก่านะมันเดินดี มันกะสถิติมันกะ เดินยาวเติบนะ
ครับยี่ยี่สิบเก้างวดเนาะปู่น่ะแม่นบ่
หลังจากที่มันผิดแล้วจังซี่
โอ้ เปิดแนวทางสูตรใหม่ ป้ายแดง
อันนี้หลักหลักสิบมันกะ ห้าตัว หลักหน่วยก็ห้าตัวเนาะ
ครับ
มันเฮาแล้วมาเน้น ตัวที่เน้นบ่แม่นเน้นหยังนะเน้นใส่อีกสูตรมาครบล่างไหม
โอ
สูตรมาครบล่างมัน้จะส้นกัน
อืม
มันส้นกันที่เก้าคู มันจะมีหาพร้อม
ครับปู่
หลักสิบมันหลักหน่วยก็มีมีมีศูนย์เจ็ดเก้าหลักหลักสิบมันจะมีห้าเจ็ดศูนย์นะ
โอ
ค่ะ
วันนี้
้
ห้ากับเก้านี่ มันดับหลักสิบงวดที่หนึ่งร้อยสิบแปดนะ มันเลยมาเลยเลยมาถือ
ครับ
ถือหารเลยมาถือดับหลักสิบนะ
ครับปู
มันเลยเหลืออยู่หกคู่เฮาบ่ทันได้เน้นนะ
อืมคือคัดคัดแล้วได้เจ็ดคู่เท่านี้แม่นบ่ปูหกคู่เท่านี้
แม่น สูตรที่เดินบ่บ่ทันได้หลุด อันนี้ก็บ่ทันได้หลุดในยี่สิบห้าล็อกใหญ่ยี่สิบห้าตัวนี่นะ
ครับปู
ยี่สิบห้าชุดตรงเนี่ยนะ
อื
เฮาเรามาเทียบกัน
มครับ
มันจะมาส้นกันที่นี่ ตัวใดถือตัวดับหลักสิบมันก็บ่เอานะ
ครับ ครับพูดง่ายๆเจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้านี่ก็ถือว่าชุดคัดออกมาแล้วเนาะปู
แม่น ระวังตะ เป่า
อ
อืมระวังแต่เป่า
ืม
เออ ก็เลยบ่กล้าเอาเป่าออก นี่ล่ะ
ย่านเป่าอีกติปู
แม่น
ปีหกหกนี่ผมว่าอีหยังก็เกิดขึ้นได้ปู
แม่นเนาะมันปีมันปีเป่าเนาะ
ปีเป่า
แม่นอยู่ค่ะปู
เป่ามามาแล้วจักงวดแล้วหนึ่งหนึ่งก็เป่าเนาะ
ครับ ครับ
แม่นสองงวดแล้วค่ะปู
ห้าห้าก็เป่า
ครับ
สองงวดแล้วเป่า
งวดนี้อาจจะเป็นเจ็ดเจ็ดหรือศูนย์ศูนย์จังซี่นะ
นานเอา
อืม
ขาดบ่ได้เด้อค่ะปูว่าระวังนะคะเนาะ
พลาดบ่ได้
แม่นครับ
ศูนย์ศูนย์กับเจ็ดเจ็ด
เป่าได้เป่าดี
ปีหกหกนี่เขาเจ้า
เป่าบนมาเป่าล่างอยู่หั่น
ครับ
มันก็เป่าล่างอีกได้กันจังสิเป่าบนต่อไปคือได้บ่
ครับ
เออเป็นไปได้เนาะปู
เป็นไปได้ทุกทางอันนี้เป็นแนวทางจะได้สูตรใหม่หัวตะว่างลงงวดแรก
ค่ะ
ครับ
สถิติอยู่ที่งวดที่ยี่สิบเก้านะ
อ๋อค่ะ
มาในหลักสิบเขามาเน้นที่เจ็ดกับศูนย์
อืม ครับ เด่น
หลักหน่วยก็เน้นที่ศูนย์เจ็ดเก้า
อ่ะ อืม อ่า
ยังไม่ ยังบ่ทันได้หลุด
ปูว่าเป็นแนวทางสูตรใหม่นะครับ
สูตรใหม่ สูตรใหม่ป้ายแดงเลยล่ะ
ครับ
อย่าลืมเด้อค่ะ ปูว่าระวังเบิ่นนะคะ
ครับ เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์
จนให้ระวังจนบ่กล้าตัดออกนะคะ เอฟ ซี
อืมปูว่าบ่กล้าตัด
บ่กล้ายกออกเลยเลขเป่า
ค่ะบ่กล้ายกออกใส่ดุลพินิจเอาเด้อค่ะ บ่ทันระวังกลมเน้นแม่นบ่ค่ะปู
บ่ทันได้เน้น กันมันเป่ามันก็มีเจ็ดกับศูนย์แม่นบ่เนาะ
ค่ะ
เจ็ดกับศูนย์มีนั่นน่ะกับเป่าเป่าสองตัวนี่
คันเป่าคือเจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์ทันที
แม่
อืม
มันก็สิคือกันกับงวด หนึ่งหนึ่งนี่ล่ะมันก็เป่าหนึ่งหนึ่งกับเจ็ดเจ็ดแม่นบ่มันก็มาหนึ่งหนึ่ง
ค่ะ
งวดที่แล้วนี่มันก็เป่า ห้าห้าเด้ ห้าห้าศูนย์ศูนย์เฮือนเด้
อืม
งวดนี้ยังศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดอีก
ถ้าสิเป่าคือมีแค่สองคู่นี่
มีมีสองคู่
อืม
บอกว่าแน่ปูสูตรใหม่ป้ายแดงอาจสิเดิน
เนาะ
ครับ
เปลี่ยนสูตร
ครับ
ใหม่
มันมักอยากมานอยู่เด้ปูถ้าเปลี่ยนสูตรใหม่ แต่ว่าผมว่า
เปลี่ยนสูตรใหม่แล้วฝันฝันดีอยู่เด้ฝันอยากดี
โอ
ฝันติปู
้
ๆเนาะฝันดี
ฝันดีติปู
ฝันว่าจั่งใดปูเว้าให้ เอฟ ซี ฟังนำแหน่ปู
ฝันว่าได้ไปทำบุญ เอ๊กันฝันว่าได้ไปทำบุญน่ะหม้องนั่นหม้องนี้มัน ฝันดีนะสำหรับ
โอ
อื้ มฝันว่าได้ไปทำบุญ
พาเขาเจ้าไปทำบุญทำทาน
โอ้ย
ไปเอาบุญเฮาว่าซั่น
การนี่แล้ว
ค่ะ
ไปเอาบุญน้ำเพิ่นว่าซั่น
ปู นี่แล้วปูบอกบุญให้ เอฟ ซี แล้วนี่นี่ละบุญ
เป็นช่วงฝัน ดีๆ
ครับ
ฝันแต่เห็นแต่สิ่งที่เป็นมงคลนะ
อืมหลังหลังจาก เฮ็ดสูตรใหม่ออกมานี่แม่นบ่ปู ฝันดีเด้อครับ เอฟ ซี ปูว่าปูฝันดีนะครับ เอาหกคู่ครับแนวทางตัวเลขนะครับ มีเจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ด
หกคู่ตรงๆเฮาเฮาบ่ต้องกลับถ้าออกตัวกลับถือว่าผิด
เจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์ ครับ
คันออกตัวกลับคือผิดนะปู
แม่นถือว่าผิด
เน้นไปที่โตตรงนะคะ
อืม
แม่นมันสิคันมันออกมันออกตรงๆเลย
ไม่ต้องกลับ ค่ะ
ย้ำว่า คลิปนี้เป็นล่างเด้อครับ เอฟ ซี
อันนี้ก็เป็นอันนี้ก็เป็นล่างตั้งหมดก่อนเห็นบ่
เป็นล่างนะครับ ครับ
ถ้าออกมันจะออกตรงๆจังซี่ ผิดแต่ว่าแต่ว่าสองมัน มันกระเด็นอยู่ที่บนอยู่เด้
ค่ะ
มันมีมันมีสองมันมาล่ะ มันก็เดินสองของมันล่ะ
ครับ
ค่ะ
เออ นี่ล่ะนี่ล่ะ เฮาก็ให้แค่ศูนย์สอง สี่สองห้าสองเก้าสองเฮามาเน้นที่เก้าสองตัวที่มันบ่เป็นเปอร์เซ็นต์ <laughs> ตัวที่มันบ่อั้น
ครับ
นี่ล่ะเฮาเฮามาเฮาเด่นที่ล่างหลักหน่วยเห็นบ่สอง
ครับ
มันส่วนส่วนอันนี้เฮาในหลักสิบหลักหน่วยเฮามัก มันมาแห้งนะสองตัวนี้มันมาแซงกัน
ครับ
เอ๊ะมันคือซิ่งมักซิ่งกันออกแท้ซะละก็เลยจับคู่เลยเป็น หกห้าตรงๆนะ
หกห้า เสียดายอยู่ปูผมก็ว่าเสียดายอยู่ผมว่า
เนี่ยคันคันสองตัวนี้บ่แล่นลงมาใส่ หกห้านี่ มันสิออกเก้าสองนาทีเลย
มันจะได้ก็ ทันทีที่ครับ
นั่นล่ะ มันเดินยาวเด้
เอาครับ
นี่แหละมันเดินยาวมันเลย มันเลยเบิ่งยาก
ครับนี่คือเป็นการเปรียบเทียบให้เอฟ
แม่น
ซี เบิ่งเด้อครับเบิ่งให้ละเอียด
อันหกห้านี่มันเป็นงวดที่ งวดที่ห้าสิบสองเด้งวดที่ห้าสิบเอ็ด อันอันหกห้านี่
ครับ
มันเดินยาวเด้
ครับ
ออกตรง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 ทีละ
อืม
มันเป็นเวียนมาเป็นหลักร้อยหลักสิบซะ
ครับ
ก็มันเฮาวิ่งก็วิ่งหกกับห้ามันเฮาเล่นว่าฟันวิ่งหกเด้
ครับ
ห้าห้าเฮาเล่นมาวางไว้ มาวางไว้หลักหน่วยมันเลยเป็นศูนย์ห้าสามห้าแล้วก็หกห้า
ครับ
เน้นที่หกห้าเด้ตัวที่เฮาปล่อยหมดก่อน นั่นล่ะ
มาเบิดเนาะปู่ถือว่ามาเบิด
ศูนย์ห้าไปไป ออกออมสิน
ครับ
สามห้าห้าสามผันไป ปุ่น ไปประเทศสาวลาวปุ่น
ข้ามข้ามไปข้ามไปฟัง
มันข้ามโขง
ข้ามไป
หกห้ามัน
ข้ามโค้งเลยที
มันอยู่ไทยอยู่แต่ว่าหนึ่ง
ค่ะ
อืม
ออกไปทั้งนั้น
ข้ามไปประเทศอันไปข้ามแม่น้ำโขงไปหมดที่ปู
เออ โอ้นั่นน่ะ เมาถอนยังว่าถืออยู่มันบ่ถือ มัน
ครับ
มันลางลางเป็นบนนะ
ครับ
ค่ะ
เฮาถือว่าบ่ถือ
อ๋อ
ตรงๆเนี่ย
ครับ
เขาถือว่าบ่ถูกเนาะปู
ครับ
เฮาถือว่าบ่ถือ
เนาะอ่า
ครับ เอา
แต่มันถือตัวเลขวิ่งมัน
แคปหน้าจอไว้ครับ
ค่ะ
เป็นแนวทางฝากตอนกันครับ คลิปนี้ล่างอย่างเดียว แนวทางของปูสี่สิบเอา
ล่างอย่างเดียว
กับเอาสุดท้ายนี้กับ ขอกราบขอบคุญขอบคุณปูเด้อครับ ที่แบ่งปันแนวทางให้ เอฟ ซี ทางช่องได้มีโชคมีลาภกัน สุขุสุขคนสาธุครับปู
สาธุค่ะ
เจริญพร
เอาครับหลังจากรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขครับจากปูสี่สิบเป็นที่เรียบร้อยครับแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางเด้อครับคลิปนี้ล่างอย่างเดียวครับมาเกี่ยวกับบนนะครับ อ่าตัวเลขแนวทางของปูก็ถือว่าชัดเจนครับ เป็นสูตรใหม่ป้ายแดงนะครับ ปูวานะครับ สูตรใหม่ป้ายแดง ล่างอย่างเดียว แล้วก็ปูก็ว่าฝันดีพร้อมนะครับ เอฟ ซี หลังจากเฮ็ดสูตรนี้ใหม่ขึ้นมาฝันดีครับ ฝันว่าได้ผ้าพอออกไม่ออกไปทำบุญทำทานนะครับเอา เป็นแนวทางฝากตอนกัน ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ